เป็นนักต้มตุ๋นมา 40 ปี ความอร่อยระดับภัตตาคาร แต่อุณหภูมิห้องซาวน่ามากคุณน้อง เป็นร้านที่เปิดเช้าแต่แป๊บเดียวก็จะหมดแล้ว
ไม่น่าเชื่อนะ8โมง20 ตอนนี้ของใกล้หมดแล้ว
8โมง20 ก็เลยมานั่งรอหน้าร้านครึ่งชั่วโมง เขาว่ากันว่าไข่ตุ๋นร้านนี้อย่าเพิ่งรีบกิน เพราะมันจะร้อนปากไม่ใช่อะไร ดูความเด้งหนึบหนับของนาง กินปุ๊บละลายในปากปั๊บ ทีเด็ดคืออยู่ตรงนี้ สั่งข้าวหน่อมเลียบมาหนึ่งแมทกับคนที่ไม่เคยกิน ไข่ตุ๋นแบบนี้คือเลิศมากคุณน้องค่ะอยากให้ลองกิน เพื่อนสาวฉันบอกว่าปรุงน้ำจิ้มสิราดไปซดแบบนี้บอกเลยว่าโอ้โห ครั้งแรกในชีวิต และคือนางก็กินโชว์เป็นหนึ่งที โอ้โห แกเอาจริงป้าต้มตุ๋นของที่นี่ทุกอย่างคือเปื่อยหมด ดูดปุ๊บหลุดปั๊บกินง่ายไม่ติดคอ มีทั้งต้มกระเพาะปลาต้มเยื่อไผ่ต้มมะระต้มแกงจืดต่างๆ ใดๆที่มีในวันนี้ กินเป็นมื้อเช้านั้นบอกเลยว่าเลิศมากคุณพี่ ไม่แน่ใจว่าคนที่ดูคลิปนี้เคยมากินกันหรือยังทุกคนได้ดูช็อตต่อไปนี้ คือมันน่ากินมากลองนึกภาพตามสดร้อนๆตอนเช้าคือเลิศราคาไม่แพงซื้อกลับบ้านก็ได้เหมือนกันอ่ะมาแล้วก็มาแล้วก็มาตุ๋นเห็ดหอมต้มเลือดหมูแฉล้มจ้าไม่มีการจับบัตรคิวนะคะไปถึงหน้าร้านเขียนชื่อเขียนรายการอาหารที่จะสั่งและรอเรียกได้เลย